ตอนนี้เรามาที่พักอีกที่หนึ่งแล้วครับ ปานบุรีรีสอร์ท นะ ขนของลงแล้วเราก็มาที่พักเลยดีกว่าไปดูฮะ นี่ทางเข้า อันนี้คือที่จอดรถ เรามีที่เหลืออีกมา แล้วก็ข้างหน้า สวยๆอย่างนี้นะไปเข้าข้างในกันดีกว่า เลยเข้าไป มีกระรอกน้อย กระต่าย ฟิลประมาณนี้นะ สวยปะ นั่งชมวิวยามเย็นตรงนี้นะ อันนี้ก็เป็น ห้องอาหารตอนเช้านะ แล้วก็มีที่กินข้าวตรงนี้ ร่มเย็นดี วิวสวยวิวสวยมีพาราชูกัน ไปเข้าห้องเอือ ตอนนี้ข้างล่างก็มีสระว่ายน้ำ สวยๆเลยฮะ นี่จะเป็น reception เมื่อกี้ห้องไหนครับ โอเคครับ ไป แบบไปห้องกัน Let's sleep outside next you baby ข้างบนเนาะ ครับผม ขอบคุณครับ ข้างบนชั้น2มีนั่งชิลอาบแดดตรงนี้นะ มาแล้วขึ้นไปดูกันดีกว่า ที่เราเดินเมื่อกี้นะ บรรยากาศก็สวยดีนะข้างบน สวยงามสวยงาม น้ำกำลังใสเลยวันนี้ มาเมื่อวันก่อนน้ำขุ่นมาก เฮ้ยขุ่นนั้นที่นู่นดีกว่า คนที่อันนั้นไปบางปูมาโทษที นี่ฮะบรรยากาศห้อง
มายัง
สวัสดีครับ
โอเคมาแล้ว
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ถ่ายดีๆอย่าถ่ายไปอย่างนั้น ถ่ายไวเกิน ไอ้วิดีโอ ดิน ถ่ายแบบ ให้ดูอ่ะ
นี่นี่ทางนี้ ไม่ต้องเอาตัวลงไป เห็นยัง ไปเราได้ถ่ายติดบ้าง เห็นยังไม่ถ่ายติดบ้าง
ถ่ายเอาไปถ่าย
เออ
ใส่เองก็ได้3 2 1ข้าว action ตอนนี้เข้ามาในห้องนะครับ บรรยากาศในห้องก็จะมีสาวสวย 2-3 คนนั่งตรงนี้นะ
อุ้ยตายแล้ว
ถ้าไม่พูดจะสวยมาก โอเคเข้ามาอันดับแรกคือห้องน้ำนะครับอันนี้จะเป็นห้องเชื่อมกันได้ก็มีคนแอบดูอยู่นี่ด้วย ลากูกู้นะครับ นี่เข้ามาห้องน้ำนะ ก็จะแบ่งโซนกันเลยครับจะมี อ่างอาบน้ำตรงนี้นะ แล้วก็จะมีวิวได้นะ เปิดก่อน เห็นวิวข้างนอก นะนี่ก็สวยอยู่นะไม่ธรรมดานะครับ แต่ว่าเขาไม่ค่อยเปิดการอาบน้ำหรอก มาดูตรงนี้ตอนนี้ก็เป็นโซน shower นะ shower to shower ก็จะมีอย่างนี้โซนอาบน้ำ เขาแบ่งขั้นให้โอเคมีแชมพูมียาสระผมมีครีมนวดให้ นะครับอันนี้จะเป็น อ่างล้างหน้าแปรงฟัน และนี้อาบน้ำไปด้วยเห็นตัวเองไปด้วยนะ นี่กระจกบานใหญ่เลยจะได้ขัดเห็นอะไรนะสบู่ที่เราอยากล้างไม่หมด ใช่ปะอันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์นะครับสำหรับใครที่มาโดยที่ไม่เตรียมอะไร เป็นสบู่กับที่คาดผม อันนี้สุขภัณฑ์นะฮะ แล้วก็มีน้ำหอมมาให้ ที่ดูดอากาศตัวหนึ่งเป็นไฟซ่อนตรงนี้ สวยๆเลย นะเอาโอเค ออกไปนะฮะ ตู้เย็นอยู่นี่นะตู้เย็นอยู่ทางเข้ามาเป็นมินิบาร์นะฮะ น้ำหลายขวดอยู่แล้วก็มี ของพร้อมเสิร์ฟเมนูตรงนี้เลย นี่ ตู้น้อยคอมพิวเตอร์เรา พามาเที่ยวทุกทริปนะครับ ต้องมีเขาแหละ แก้ว น่ารักน่ารักจากพันไทยนะ ไม่ได้โฆษณานะครับ ชอบเฉย เฮ้ย มาอีกคนหนึ่งลากูกู้นะฮะ โอเค สวยงาม อันนี้คือผู้นำเทรนนะครับตอนซื้อตอนนั้น890
790
790ซื้อแล้วผมดันเอาไปแท็กลิซ่าดิขอโทษนะทุกคนที่ทำให้ราคาขึ้น
เดี๋ยวเอาใหม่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 
แท็กลิซ่าใน
เอาใหม่
IG นะ
เอาใหม่แม่ไม่ได้กดวิดีโอเอาใหม่เอาใหม่
เป็นเพื่อนกัน ใน IG อยู่ อันนี้ที่นอนนะ
เธอติดตามเขาค่ะเขาไม่ติดตามกลับนะเงียบเงียบเงียบหนึ่งสอง
อ๋อ
ไหวปะ
นี่คือเตียงนะครับ เตียงก็จะมี มุมมองที่เป็นสระน้ำด้านหน้าแล้ววิว360องศา
ไม่ร้อน
โอ้เป็นไงล่ะตื่นมาเช้า
ไม่ร้อนไม่หนาวไม่หนาว
นอนไม่หนาวไหมอะไรเดี๋ยวเชื่อ
ป๊า
อันนี้ลงไปใหม่เดี๋ยวขอแม่ถ่ายเมื่อกี้ถ่ายวิดีโอแล้ว
สวยงามมาก มีทีวีอันหนึ่งด้วย
ถ่ายรูปนิ่งบ้าง
ป๊า
ครับ
อันนี้ไม่ร้อนอันนี้ไม่หนาว
เอาไง
ก็เล่นได้ไง
ไม่หนาว
ก็เพราะเธอชอบบอกว่าอุ้ย
มาจับป๊าป๋ามาจับ
หนาว อุ้ยร้อนอุ้ย
มาเผากันในคลิปนะไม่ตัดนะฮะเต็มที่ฮะ
ลงมาทุกคน
เล่นน้ำแล้วก็บรรยากาศประมาณนี้ชอบไหม อ่ะไปดูข้างนอกกันอันนี้คืนเท่าไหร่ ไม่ได้วันนี้เขาถามแล้วเราก็ยังไม่ตอบกันเลยเท่าไหร่ เปิดมาข้างนอกนะครับ ก็จะเป็นที่ นั่งชิลอาบแดดตรงนี้นะ
รู้เลย
สวยๆตรงนี้มุมนี้สวยนะ มุมนี้สวยมุมนี้สวย อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเดินออกมาดูข้างนอกนะ สวยใสข้างนอกเลย โอ้บรรยากาศงามโคตร ใครมาอย่าพลาดนะครับปราณบุรีต้องที่นี่นะฮะ วิวสวยติดทะเลด้วย แจ่มแจ่ม ตอนเย็นๆว่ายน้ำได้ไม่ต้องกลัวดำเพราะว่าแดดมาจากทางด้านหลังนะ เห็นไหมดูจากเงาครับ พระอาทิตย์ขึ้นจากด้านนู้นนะ มีคนเล่นพาราซูพาราไซพาราดูด้วย เราก็มาเล่นน้ำตรงนี้ สระไม่เล็กนะสระใหญ่อยู่นะ โอเคใครอยากมาที่นี่ ปราณบุรีรีสอร์ท คืนเท่าไหร่
มาปานค่ะ
มาปานอ่ะมาปานเหรอ
ใช่
อ๋อคือมาปานคืนเท่าไหร่
10,000มีทอน
10,000มีทอนอ่ะมาบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับกับห้องใหญ่ๆอย่างนี้
1 บาท
สวยๆชอบไหม
ชอบ
โอเค
หมายถึงหนู
ราคานี้สี่คนนะ
สี่คน
ราคาเนี้ย
สี่คนเพราะมันต้องมีเอ็กต้า
สี่คน
พร้อมเอ็กต้า ก็คือนอนได้4 คน
อืม
อาหารเช้าด้วย โอเค อ่ะ
อาหารเช้า
ติดตามกันไว้
เลือกได้เจ็ดอย่างอะ
นะ อาหารเช้าเลือกได้7 อย่างเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้
นะขอดูหน่อย
ก็เลยบอกว่า
ไม่เอาจริงแกล้งหนู
พอเขาบอกว่าเจ็ดอย่างก็เลยบอกว่าขอคิดกันได้ไหมคะ
จะเอาอะไรบ้างอ่ะ
จะเอาอะไรวะ
ดูสิ
ไม่ปกติก็ไม่ได้กินอะไรอยู่แล้ว
แอร์บนนี้มี2 ตัวนะ หนาวหนาวขี้นะ
เดี๋ยวอยากเห็นสัก
นี่นะฮะก็จะเป็นรายการอาหารเช้า
โห
เราสามารถเลือกได้7 อย่างมี7 แบบให้เลือกกินไม่หมดหรอก
อย่างละหนึ่งมาเลย
โอเคมีกาแฟด้วย
ให้ บิ๊กเกมเมอร์กิน
เมื่อกี้จะไปไหนนะ
จะบอกว่าให้ดูสภาพนักรีวิว
เดี๋ยวเรามาดู สระน้ำนะฮะ โอ้ยน้ำเย็น
ไม่เย็น
น้ำเย็นอยู่
ไม่เย็นดู
น้ำพอได้พอได้อ่ะลงน้ำละ อากาศดีครับนี่ ประมาณนี้ เล่นน้ำก็จะเห็นสระน้ำประมาณนี้ สนุกไหม น้ำมา อ่ะเดี๋ยวดูวิวจากขึ้นจากน้ำนะ ขึ้นมาโอ้ยสวยงามมาก วิวดีจัดๆเลย โอ้โห <laughs> อ่ะโอเค ลองมาพักกันดู
ดูเต้นนะ นี่ว่าป่านี่ใต้น้ำ กล้องไว้ใต้น้ำ
อ๋อเต็นจะว่ายจากนี้มานี่ คุณโกงคืออะไร
ไม่โกง ไม่ใช้โกงนะ
โดดน้ำเลย
แต่ใช้โกงโกง
โดดน้ำ
ใช้โกงโกง โอ้ย
เช้าแลนก็ไปกินข้าวเช้ากันครับไปกิน breakfast กันนะฮะ ตอนนี้อยู่หน้าห้อง บรรยากาศเช้าๆก็แดดจัดๆอย่างนี้กันเลยตาหยีกันเลยทีเดียวโอเค ไปฮะกินข้าวกัน ก็ ออตินนำไปแล้ว ติดตามออตินได้ที่ช่อง ออตินเกมเมอร์ บิ๊กเกมเมอร์ ว้า โอ้ ร้อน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  ท้องฟ้าโปร่ง บอกไป มาละอันแรกเป็น ผลไม้ เดี๋ยวรอต่อไปกัน ใช้แบตมา2 วันละ3 วัน ยังไม่หมดเลยถ่ายน้อยไปมั้ง รอ มาดูข้าวเช้ากันนะครับก็จะมีของล้างปากก่อนเลยเป็นแตงโม กับสับปะรด ของอย่างของ อาหารเช้าเนี่ยมี7อย่างใช่ป่ะก็จะมีขนมปังด้วย ผลไม้ด้วยแล้วก็จะเป็นข้าวต้มนะครับข้าวต้มก็สามารถเลือกได้จะเป็นหมู เป็นทะเลเป็นกุ้งเป็นอะไรนะแล้วก็อะไรปู นะครับที่เอามาแล้วก็เลือกข้าวต้มจืดหมูกับต้มจืด กุ้งนะ ต้มอะไรนะข้าวต้มกุ้งกับข้าวต้มหมูแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น อะไรนะ อีกอันก็จะเป็นข้าวผัดนะ กุ้งตัวเบิ่มๆนะครับหลายตัวอยู่ แล้วก็หอมไก่กระเทียมเจียวกับ พริกไทยมากๆเลย นี่มาแล้ว เป็นข้าวผัดไข่นะ ของเด็กนะ มีมะนาวด้วย มีน้ำปังเล็กๆมาอันหนึ่ง น่ากินเชียว ต่อไปก็จะเป็นของโปรดนะครับ กาแฟครับ แล้วก็ มีแซนด์วิชมาให้เลือกแซนด์วิช2คนนะ แซนด์วิชก็จะมีเฟรนช์ฟรายมาด้วย เห็นปะเป็นแซนด์วิชทูน่า เขาเรียกอะไรสลัดบาร์เหรอ ไม่รู้ทูน่า อร่อยมากอร่อยอร่อย เรากินไม่หมดก็เดี๋ยวก็กลับไปกินระหว่างทางด้วย อ่ะยังไงใครชอบคลิปนี้หรือจะให้ กดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยก็ดีนะครับผมกดติดตามกันไว้เดี๋ยวมีที่เที่ยวอื่นๆอีกเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันนะฮะ ในส่วนต่างๆที่คุณยังไม่เคยไปผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันไปครั้งแรกเหมือนกัน ก็ได้บรรยากาศดีๆสระว่ายน้ำดีๆแล้วก็วิวสวยมาให้ดูกัน แล้วเจอกันทุกคน ติดตามกันด้วยนะสวัสดีครับ